สบายดีทุกคน มื้อนี้สิพามากินข้าวปุ้น ข้าวปุ้นตีนไก่ ใส่พุงหมู ฝีมือแม่เองเนาะ แม่เฮ็ดมาให้กิน นี่ แต่ว่าน้ำบ่มีน้ำหลาย ตั้งใส่น้ำหน่อย อืม มาเด้อทุกคน อืม อืม ตีนไก่ อร่อย อืม แซ่บ อืม อืม แซ่บ กินข้าวปุ้นแล้วคิดฮอดบุญบ้าน อืม เผ็ด อืม อืม เผ็ด อืม อืม แซ่บ ตาย ข้าวปุ้นฝีมือแม่แซ่บแฮง อร่อยจุงเบย แต่ว่าน้ำบ่หลาย ขี้ถี่น้ำ อืม แม่เฮ็ดใส่กับให้จั่งซี้นะ แต่ว่าก็ยังอีกกับหนึ่งดอก แต่ว่าอั่นขี้คร้านอุ่นหั้นนะ เลยน้ำน้อยก็อย่าเถาะ อืม เบิ่งใบมิ้น ใบมิ้นก็แม่น ใบมิ้นแม่ปลูกหั้นนะ งามๆทุกคน บ่ท่าได้ซื้อ ปลูกทืด ปลูกเทื่อเดียวขึ้นได้กินตลอดปีตลอดไป บ่ตายจักเทื่อเนาะ แฮ่งฟันแฮ่งงาม อืม กินข้าวปุ้นแล้วก็สิออกไปเฮ็ดเวียกละ อื้อหือ แซ่บ อากาศมื้อนี้ร้อนอ่ะ อืม อืม แซ่บ